แกะยังไงอะป๊า
ถ้าแกะสติกเกอร์ออกแล้วก็ให้แปะ ว้าว
อะไรก็ไม่รู้อะว้าวไว้ก่อน โอ้โหอันนี้พอนี่ขอได้แล้วเหรอเนี่ย cooking อะไรอะ enjoy the good time โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีอะไรบ้าง
มีผลไม้
มีผลไม้
มีขนมด้วย
โอ้โห อะไรอะเตาแก๊ส อ่ะ จะประกอบเลยเหรอคะ
ใช่
เอ้ย
นี่
เยี่ยม
มีสติกเกอร์ให้ด้วย
โอเคค่ะ โห ครัว ชุดใหญ่
เนื้อครัว
เฮ้ย
มีแก้วด้วยอ่ะมีชาด้วยมีน้ำยาด้วย
ยังไม่หมดนะเนี่ย ชุดใหญ่เลย อ่ะ เดี๋ยวประกอบนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะคะ ร้านอาหารเหรอคะวันนี้นำเสนอร้านอะไรเอ่ย
อัน นี้พ่อทำให้นะคะ
โอ้พ่อทำให้ด้วยเหรอคะ
แต่โดดทำเองอันเนี้ย
ค่ะ ปิดฝา ตอนนี้เธอกำลังปรุงอะไรอยู่อ่ะ
ยังเลยยังไม่มีอะไรเนี่ย
อ๋อ ยังไม่มีอะไร ต้มน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเลยยังไม่มีน้ำ
อ๋อยังไม่มีอ่ะ โอเค ไม่มีก็ไม่มี
อันนี้คือน้ำซุปนะคะ
อ๋อเหรอคะ ไหนขอดูหน่อย ใช่เหรอ นี่อะไรอ่ะ
น้ำซุป
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ มันเหมือนตัวบีบอะไรไม่รู้อ่ะ ถามป๊าดิคืออะไร
หนูจะมาทำกับข้าว
กับข้าวเนี้ยก็คือ ทำของเล่นใช่ไหมคะ
อะไรคะ
หนูกำลังเล่นของเล่นใช่ไหมคะอ๋อ มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆพวกเกี๊ยวซ่าเสี่ยวหลงเปาหรือซาลาเปาอะไรสักอย่างป่ะลูก
อันนี้มะเขือ อันนี้ไข่ อันมะเขือ
<laughs>
ไข่
ค่ะค่ะ
อันนี้มะเขือ กิน
โอเค
มะเขือไหม
กินมะเขือไหม อ่า
หมดแล้ว
แต่อันนี้มันก็คือเปิดไปเจออะไร มันเป็นกวงกวง มันเป็นหลอกๆแต่เปิดปิดได้ อันนี้เปิดได้ไหมคะ
เปิดได้
ไหนเปิดให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อ
<laughs>
โอเค
เป็นเตาอบ
กวงกวงเหมือนกันข้างหลัง ก็แบบสมมุติ ตรงนี้ก็วางของได้นะ
วางของเหรอ วางได้
นี่อะไรอ่ะ
ขนมปัง
เอานมปังเหรอ ค่ะ
อันนี้เป็น
ค่ะ
อันนี้เก็บไม่ได้
มีหม้อด้วย อันนี้ โอ้โห
อุ้ยตกใจเลย
ที่หมอม้าเห็นน้องต้าเรียงอะไร เรียงซอสเหรอคะ
ใช่
ตะหลิวอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วก็สามารถกดอะไรได้ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดกดน้ำได้ นิดนึง
แล้วเอาแก้วสีขาวกว่าน้ำได้ไหมอ่ะ
ก็ลองดูสิลูกถ้าอยากรู้ อันนี้อะไรเอ่ย รู้สึกว่ามันจะมีตะกร้าไม่ใช่เหรอคะ
ไม่หนูจะนั่งอ่ะ
คะ
หนูจะนั่ง
ก็นั่งเลยนั่งสิคะ ไม่เห็นว่ามีตะกร้าอยู่อันนึงนี่ไง จริงๆแล้ว นี่ไงนี่ไงมีอะไรบ้าง
เอาไว้ใส่ของเล่น
อืม จริงๆมันวางตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ขามันหายไป
ค่ะนี่ไง
มัน
มันมีตัวหมุดไว้ใส่อะลูกต้องเก็บไว้นะอันเนี้ยมันเป็นตัวหมุดค่ะ ไว้ในอ่างก็ได้นะอ๋อไว้ตรงนั้นเหรอคะ
ค่ะ
โอเค จืด จืด
ไม่ใช่
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่
แต่ตรงนี้
อ่า อ๋อมีต้องมีที่ประจำด้วยเหรอ นี่อะไรอ่ะ หมู
มันมีขนมหมู
หมูอุ๊อุด อุดอุด
อันนี้เอาไว้กินได้นะ กินไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เอาไว้กิน
แม่จับไม่ได้เลยเหรอคะ ฮะ
ได้ค่ะแต่จับเดียว
จับนิดเดียว รู้ป่ะนี่อะไร
ไม่รู้อ่ะ
มันคือที่ตัด ที่ตัดพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ไม่มีเราไม่มีพิซซ่าหรอก
มีหม้อมีกระทะ แล้วก็มีฝาหม้อ
แล้วก็มีฝากระทะ
อืม
เอาแขวนนะ
อันนี้หมุนได้นิดนึงนะเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อันนี้ก็หมุนได้ติ๊ดติ๊ด
ไหนขอต้มไข่หน่อยได้ไหมหม้อใบเนี้ยอ้ายไข่หล่นไข่หล่นแตกแล้วแตก
ไม่ได้ค่ะมันต้องอยู่ในนี้นะคะมันต้องบีบแบบนี้ได้นะคะ
อ๋ออันนั้นมันเป็นทอดไข่หรือเปล่า
ทอดขาไส้
ทำไมกระทะมีรูอ่ะ
เอาก็กระทะมีรู อันนี้ จะก็มีรูเหมือนกันนะคะ
เอาเหรอคะ
นี่ค่ะโอ้
อ๋อ
นี่ นี่
กระทะมีรูอืมอืมอืม
ไปหยิบมาเร็ว
หยิบอะไรลูก
นายหยิบของเล่น
อ่ะไปหยิบมาเลยค่ะ
ของ
หยิบอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ ขอมาม่าจิบหยิบหน่อยได้ไหมคะ
แต่หยิบ
ถ้ามาม่าหยิบไม่ได้ แล้วมาม่าจะกินยังไง
นิดเดียวค่ะ
เอ๊ะอันนี้มันต้องเป็นขวดซอสอะไรสักอย่างหรือเปล่าลูก ไข่หล่นอีกแล้วปุ๊บปิ๊กปุ๊บปิ๊กเอาไข่ใส่ตู้ดีกว่าโยนไป
คุณแม่เป็นแรงทำไม
ขอโทษค่ะแม่วางให้แล้วแม่วางให้แล้ว ผู้ใหญ่มือหนักไงลูกเด็กเหมาะกับเด็กมากกว่าเนอะของเล่นเนี่ย